วันนี้ก็อยากจะมาโชว์แล้วก็อยากจะมาชวนคุณผู้ชมทุกๆคนเลยทำอีกหนึ่งเมนูที่
ค่ะ
เซนชอบมากพี่อีฟเพราะว่ามันเป็นก้อนกลมๆน่ารักก้อนกลมๆน่ารัก
เซนก็ชอบของทอดเห็ดเข็ม
เห็ดเข็มทองปั้นก้อนทอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ 2SIS Kitchen นะกลับมาอยู่ในห้องครัวของเรากันแล้วนะคะเผลอแป๊บเดียวนะพี่อีฟนี่เข้าสู่เดือน
2SIS Kitchen ค่ะ
5 แล้วนะ
เดือน 5 เดือนพฤษภาคม
ใช่ค่ะ
จากหน้าร้อนเมษายนที่ร้อนมากที่ร้อนมากร้อนสุดๆร้อน heat stroke
ร้อนจนค่าไฟพุ่งกระฉูด
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนจะอยากอยู่บ้านมากขึ้น
เพราะ
เพราะว่าเราอยากจะทำกับข้าวทานเองไงพี่อีฟเวลาติดตามรายการ 2SIS Kitchen ใน EP ที่ผ่านๆมาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ไปลงมือแล้วก็มีฝีมือที่ดีขึ้น
ค่ะ เช่นเซนเป็นต้น
เป็นตัวอย่างที่ดี
เราทำกันมาหลายเทปเพราะฉะนั้นตอนนี้เซนแบบคล่องแคล่วมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในเทปผ่านๆมานะคะเก่งมาก
ค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาโชว์แล้วก็อยากจะมาชวนคุณผู้ชมทุกๆคนเลยทำอีกหนึ่งเมนูที่
ค่ะ
เซนชอบมากพี่อีฟ
เพราะ
เพราะว่ามันเป็นก้อนกลมๆน่ารักก้อนกลมๆน่ารัก
เซนชอบอะไรกลมๆและเซนก็ชอบของทอด
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นของทอดที่คือวัตถุดิบข้างในเนี่ย ดีต่อสุขภาพ
พยายามจะดึงให้มันดูแบบมีความดีต่อสุขภาพ
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายแล้วเพราะนี่เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่เอาชื่อเมนูนี้ก่อนเลย
อะไรดีต่อสุขภาพ ค่ะ
นี่ก็คือเมนูเห็ดเข็มทองปั้นก้อนทอด
เห็ดเข็ม ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆนะคะที่สำคัญก็คือนี่ค่ะ
ใช่แล้ว นี่ค่ะแป้งทอดกรอบตราฉลากทองนะคะที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้ซื้อเอาไว้เยอะๆได้เลยเพราะว่าเซนว่าทำกับอะไรอร่อยหมดเราเริ่มจากการใส่ หมูก่อน
อันนี้จะเป็นหมูสับหยาบ
ใช่แล้วนะคะ
ไม่สุภาพหรอไม่สุภาพหรอ
โอเคแล้วก็คลุกๆไปเรื่อยๆนะคะแครอทนะคะ
ค่ะ
เห็ดเข็มทองนะคะ
พระเอกของเรา
โอเคหลังจากที่เราคลุกๆประมาณหนึ่งแล้วนะคะเราจะไปในส่วนของเครื่องปรุงพี่อีฟเอาขวดนี้ก่อนดีไหมคะ
ค่ะ น้องเซนเอาอะไรก่อน ค่ะ
นี่นะคะนี่ตัวนี้เลยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองนะคะเราใส่สัก1ช้อนโต๊ะกับอีกสักครึ่งหนึ่ง
สั่งการ
หลังจากนั้นนะคะขอเป็นตัวนี้นะคะคุณผู้ช่วย
ค่ะ
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองตริ้งนี่เลยสัดส่วนเท่าๆกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะคะ นี่ หลังจากนั้นพี่อีฟเราใส่ไข่ไก่ค่ะพี่อีฟถือช้อนเดี๋ยวซินจะตอกให้นะคะ
ไข่ไงคะ ได้ค่ะ มาตรงกลางเลย
ได้ค่ะปึ๊บ
นี
นี่ค่ะและก่อนที่เราจะใส่แป้งทอดกรอบตราฉลากทองคุณผู้ชมอย่าลืมคนไข่ให้เข้า
่ เข้ากัน
คนไข่ให้เข้ากับหมู
ค่ะ
โอเคค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นต้นหอมซอยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ
ค่ะ นี่คือต้นหอมทอดค่ะ
หลังจากนั้นค่ะเซนจะต่อด้วยตัวนี้เลยนะคะแป้งทอดกรอบตราฉลากทองนะคะ
ไม่สวย
สีสันเริ่มสดใสแล้วโอเค
แม้นี่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันยังเหลวอยู่เห็นไหมคะและสิ่งที่จะทำให้มันเกาะกันนั่นก็คือพระเอกของเรา
นี่นะคะ นี่เลยใช่ค่ะแป้งทอดกรอบตราฉลากทองนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ ชุบ
อันนี้ก็ใส่ไปประมาณเกือบครึ่งถุงก็ได้
ใช่ค่ะ จริงๆพี่อิฟก็คนมาค่อนข้างดีมากๆแล้วนะคะ
พี่อิฟคนดีพี่อิฟคนดี
ใช่ค่ะ วิธีการนะคะก็อาจจะนี่คุณผู้ชมเอาไว้ในมืออย่างนี้นะคะแล้วก็ บีบน้องขึ้นมาค่ะแล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ทำแบบนี้น้องก็จะเป็นก้อนๆโอ้ เราก็จะทำเยอะเสมอนะคะเผื่อเพื่อนบ้าน
คุณอย่าลืมว่าคุณมีป้าข้างบ้านนะคะที่คอยห่วงใยใส่ใจเราเสมอ
<laughs> ได้แล้วใส่ถุงมือเก่ง
ใส่ถุงมืออีกแล้ว เยอะมาก
เพราะว่าจะ เสียบไม้ค่ะดูมีอะไรในการเสิร์ฟให้กับคนที่บ้านทานให้ดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็หาอะไรที่มาตกแต่งเพิ่มสีสันให้เมนูจานนี้ของเรา
อือหือ โอเค ค่ะ ได้
และเรานะคะก็เพิ่มความอร่อยแบบคูณ2กันไปเลยด้วยนี่เลยค่ะน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทอง
ค่ะ เร็วค่ะเกรงอยู่ <laughs> ไม่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น
<laughs> คุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆว่า ขวดนี้หน้าตาแบบนี้นะคะที่คุณผู้ชมต้องมีติดบ้านเอาไว้เลยเพราะว่าจิ้มอะไรก็สามารถทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ ใช่ อร่อย
อร่อยขึ้นจริงๆพอแกะแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็เขย่านิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อพริกที่มีเยอะมากๆเลยเนี่ยกระจายไปทั่วขวดนะคะเขาให้พริกเยอะมาก
อือฮึเพราะว่าเนี่ยพริก เยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ นี่โอ้ดังแกรกของแท้ <laughs> โอ้มาแล้วโอ้ยน่าทานมาก
นี่ ดูดีมากเนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็คือเมนูของเราในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เห็ดเข็มทองปั้นก้อนทอดสำเร็จเรียบร้อยสวยงามเย
เย้
้
สนุกแล้วก็สามารถจะจัดตกแต่งจานตามที่ผู้ชมชอบได้เลยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เซนว่ามันได้ทำอะไรหลายๆอย่างดี
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมมีปั้นมีผสมมีมาเสียบไม้และที่สำคัญที่สุดก็คืออร่อยอร่อยและตอนนี้นะคะก็อดข้าวมา3
อืม อืม
มื้อแล้วค่ะพร้
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อมทานมากเลยไม่ใช่ชิมนะทาน
ทานแล้วนะคะ
เอาให้อิ่มค่ะ
ถูกค่ะนี่ไม่ใช่ไฟไดนิ่งไม่ต้องกินลูกเดียวเราสามารถกินได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเพราะนี่เป็นของเราสองคน 2SIS Kitchen นะคะมาลองชิมกันพี่อีฟ
ค่ะ อ่ะ หอมไหม
แต่หอมนะ
หอมเนอะ อืม
อร่อย
รสเครื่องเทศอะค่ะที่เราใส่เข้าไปพวกสามเกลอแล้วก็ขิงอะ มันดีมากเลยนะ
เซนชอบ texture ของแครอทแล้วก็มีเห็ดเข็มทองที่มันแบบ
อือฮึ
มันมีอะไรอ่ะ
เห็ดมันจะดึงๆอะค่ะ มันจะมีความชื้นมันทำให้แบบตัวที่เราทอดเนี่ยมันไม่แห้งมันฉ่ำๆเนาะ
ที่เด็ดคืออยู่ที่เครื่องปรุงมันทำให้อร่อยมากๆหอมมากหอมมากหอมอร่อยครบรสเห็ดเข็มทองปั้นก้อนทอดนะคะลองไปทำไปทอดกันดูรับรองว่าทุกคนจะต้องติดใจมากแน่ๆเลยแล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยก็คือทั้งหมดแล้วค่ะสำหรับ
อร่อย มากๆจริง
2SIS Kitchen นะคะอยากให้ทุกๆคนเข้าครัวกับพวกเรานะคะไปทำตามมื้อหลังจากนี้เลยก็ได้เพราะว่าเมนูนี้ไม่ยากจริง
จริงๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ค่ะ
ต้องติดใจกันแน่ๆเลย
ใช่เลยแล้วก็อย่าลืมนะคะติดใจแล้วติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะใน EP ต่อๆไปรวมถึง EP ก่อนหน้านี้ไปดูย้อนหลังกันก็ได้น่าจะมีหลายๆเมนูที่ถูกใจคุณผู้ชมลองทำกันดูนะคะ
ใช่ค่ะ เมนูหน้าก็น่าสนใจนะคะจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ